คะ
พี่น้องครับ
ค่ะ
อันดับต่อจากนี้ไปพี่น้องจะได้พบกับนักการทหาร ที่เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องมาโดยตลอด ท่านเป็นนักสู้ และเป็นวีรบุรุษ ที่พวกเราชื่นชมเสมอ ขอพี่น้องได้พบกับ พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณครับ
ตั้งใจว่า จะเดินมาแล้วก็อยู่กับพวกเรา แล้วก็ไม่อยากพูดอะไร แต่หลานๆข้างล่าง บอกว่าคุณลุงขึ้นมาพูดหน่อย ที่จริงแล้วก็พูดไปเยอะแล้ว แล้วก็ส่งความสั่นสะเทือนไปถึงรัฐบาลก็มากพอสมควรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะพูดว่า เราทุกคนเนี่ย ที่มาอยู่ตรงนี้ มาทำหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองของเรานั้น เราทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมือง ท่ามกลางที่รัฐบาลจะทำให้บ้านเมืองเราสูญเสียดินแดน มันเราก็ถือว่าเป็นพลเมืองชั้นดีของชาติบ้านเมืองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องฟัง อะไร ที่มันบาดหูบาดใจเรา เราตรวจสอบตัวเราเองว่าเรามาที่นี่เพื่อชาติบ้านเมืองเรามาด้วยความเสียสละ เรามาเพื่อปกป้องแผ่นดินตามหน้าที่พลเมืองที่ดีตามที่กฎหมายนูนกำหนดไว้เท่านี้เราก็เป็นคนดีของชาติอยู่แล้วครับ คนดีเนี่ยจะมีพลังทำอันตรายให้กับคนชั่วใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคนชั่วก็พยายามจะใช้วาทกรรมทำลายให้เรานั้นถือว่าเป็นคนไม่ดีเพราะฉะนั้นยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่ขาเขาก็สั่นมากขึ้นเท่านั้นแหละครับ ที่พูดนี่ไม่ได้ให้กำลังใจพวกเรานะพวกเราเนี่ยไม่ต้องให้ใครให้กำลังใจหรอก พวกเรามีความกล้าหาญเป็นนักสู้ชั้นยอดอยู่แล้ว คนที่เขาไม่เข้าใจพวกเรา ปราศจากความสำนึกในชาติและอธิปไตยของชาติหน้าที่ตนเองมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติแล้วก็ไม่ทำจะมีโอกาสบอกว่าพวกเราได้อย่างไร ความดีนั้นจะเป็นเหมือนมีดที่คอยบาดความชั่วทำร้ายความชั่วตลอดเวลาใครก็ตามที่เขาเป็นคนชั่วไม่สำนึกในชาติไม่ปกป้องประเทศชาติเขาก็ได้รับบาดได้รับคมมีดคมหอกจากเราโดยปริยาย ทั้งที่เรามีแต่เพียงมือตบเท่านั้นแหละ พลังแห่งความดีนั้นมันมีพลานุภาพ มันทำลายความชั่วได้ทุกซอกทุกมุมทุกขมขุนของคนที่ทำชั่วเพื่อชาติ เพราะฉะนั้น ยิ่งมีปฏิกิริยาออกมาว่าพวกเราเท่าไหร่ก็แสดงว่าเขากำลังถูกความดีของเราทำลายล้างความชั่วของเขาให้จบสิ้นเร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะเราจิตนิ่ง เราไม่ต้องไปตอบโต้อะไรใคร เราเชื่อมั่นในความดีที่เราทำเพื่อปกป้องแผ่นดินปกป้องอธิปไตยของชาติ จะมีไอ้ชาติชั่วคนไหนวิจารณ์เราว่าอย่างไรเราอย่าไปสนใจมุ่งทำไป นิ่งแล้วรวมพลังทำทุกอย่างเพื่อชาติบ้านเมือง ทำทุกอย่าง ด้วยจิตมุ่งมั่น พลังแห่งความรักชาตินั้น เวลานี้กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกหย่อมย่าทั่วประเทศและต่างประเทศอยู่แล้วครับ อยู่ที่บ้านผมไม่มีมือถือ ผมรับโทรศัพท์เกือบทุกวันทั้งใกล้และไกลพลังอำนาจแห่งความดีงามความรักชาติค่อยๆขยายวงกว้างเผาผลาญความชั่วของพวกชั่วให้หมดแผ่นดิน เพราะฉะนั้นใครที่คิดชั่วทำชั่วทรยศกบฏชาติยังมีเวลาเหลือที่จะกลับตัวกลับใจหันมาสู่ความดีงามมาร่วมกับพวกเราเสียโทษหนักจะได้เป็นเบา ฝากถึงพี่น้องทหารหาญที่กำลังจับอาวุธสู้รบอยู่กับเขมรศัตรูของชาติในขณะนี้นั้น ท่านเป็นคนที่มีเกียรติยศและศักดิ์ศรี ทำหน้าที่โดยตรงในการปกป้องประเทศชาติการที่เราวางกำลังของทหารไว้ตามแนวชายแดนนั้นมีหน้าที่ไว้ชัดเจนเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติเพราะฉะนั้นเขมรมันยึดดินแดนเราไว้ เราไม่ต้องรอให้ใครสั่งพี่บอกหลายทีแล้ว จัดการกับมันได้เลย เราไม่ได้ รุกรานประเทศใด เขมรมันรุกรานเราก่อนยึดแผ่นดินเราไว้ เป็นหน้าที่ของทหาร โดยอัตโนมัติไม่ต้องรอให้ใครสั่งไม่ต้องเครียด จับปืนขึ้นดำเนินกลยุทธ์จัดการมันออกไป ที่บอกว่า ทหารต้องรอรัฐบาลสั่งนั้นเป็นข้อแก้ตัวของนายทหารโตๆที่ไม่สำนึกในบุญคุณแผ่นดิน และไม่มีค่าอะไรที่จะมาบอกพวกเรา พวกเรานั้นหน้าที่พลเมืองเราไม่ต้องเรียนหรอกแต่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเสียสละเพื่อชาติตลอดเวลา คนพูดนั่นแหละทำหน้าที่ที่ถูกกำหนดไว้รัฐธรรมนูญแล้วหรือยังว่าปกป้องอธิปไตยทำแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้น ทหารไม่มีข้อแก้ตัวว่ารัฐบาลต้องสั่ง การวางกำลังตามแนวชายแดนนั้นถือเป็นการบัตรโดยอัตโนมัติถ้ามีกองกำลังติดอาวุธเข้ามาต้องจัดการกับมันทันที ถ้าไม่ทำถือว่าละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่มีความผิดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ผมไม่อยากที่จะต่อรอต่อเถียงแต่อยากจะบอกประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ผมเองก็เคยถูกวางกำลังไว้ตามแนวชายแดนเช่นเดียวกันแค่พันเอกเท่านั้น กูก็ฆ่ามึงเรียบได้ไม่ต้องมีใครมาสั่ง ไอ้ที่เดียวกันนี่แหละ เพราะอย่ามาอ้างดีกว่าว่าต้องรอคำสั่ง รัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วกฎการติดพันมีไว้แล้วว่าตามแนวชายแดนถ้ามีกองกำลังทหารติดอาวุธฝ่ายข้าศึกเข้ามาต้องตอบโต้ได้ทันที เพราะฉะนั้น อย่าทอดเวลา อย่าหลีกเลี่ยงการปฏิบัติถ้ากลัวก็บอกจะไปทำแทน เพราะฉะนั้นพวกเรา ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีตามที่กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดและที่สำคัญพวกเรามาที่นี่เพราะสายเลือดบรรพบุรุษของเราสอนให้เราเป็นคนไม่ขายชาติใช่หรือเปล่า เพราะนั้นเมื่อชาติเดือดร้อนเสียอธิปไตยเราก็ต้องมา ตากแดดตากฝนตากลมใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้น เราทำหน้าที่เราอย่างเต็มที่แล้วหมูหมากาไก่ที่มันว่าเราอย่าไปสนใจมัน ไม่มีค่าสำหรับเราเราต่างหากที่เป็นคนที่มีเกียรติยศและศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยที่รักษาอธิปไตยของชาติเช่นบรรพบุรุษของเราใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจ พวกเรา ทำต่อไปคนมากคนน้อยไม่สำคัญไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องกังวลถ้ารัฐบาลเป่านกหวีดเมื่อไหร่เต็มแผ่นดินแน่นอน เวลานี้รอให้เป่าอยู่ เราไม่ต้องเป่ากันเองพวกเรารู้ฉลาดแล้วว่าเมื่อไหร่เราจะต้องเต็มแผ่นดินแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้เราพักผ่อนออกกำลังกายยึดมั่นในความดีเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองเอื้อเฟื้อต่อกันและอยากจะบอกว่าเวลานี้คนของเรานั้นยากจนชาวนาก็เดินผ่านมาเรียกร้องเพราะความยากจนของเขา วิธีแก้ไขความยากจนของคนในชาตินั้น ไม่ใช่เอาเงินไปสาดใส่กระเป๋าแล้วก็เป็นหนี้ต่อไปทุกคนต้องใช้เศรษฐกิจพอเพียง ตามที่ในหลวงท่านตรัสสอนไว้แล้ว เพราะนั้นตนเป็นที่พึ่งของตน ชาติจะอยู่รอดได้คนไทยต้องรักชาติเสียสละ คิดดีทำดีพึ่งพาตนเองบนพื้นฐานใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณครับ
พี่น้องครับ ปรบมือให้กับท่านอีกสักครั้งนะครับพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณครับ พี่น้องครับ ผมเองได้ไปทำข่าว ในศูนย์การเรียนรู้ของปฐมอโศก ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติ ศูนย์เรียนรู้กสิกรรมไร้สาร พี่น้องเชื่อไหมครับว่า เกษตรกรที่มาเรียนรู้100 คนทั้ง100 คน ได้เดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมั่นในพระดำรัสที่ว่า ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาหากมีปัญญาและความเพียร100 คนทั้ง100 คนประสบความสำเร็จครับพี่น้อง เส้นทางสายนี้ นำไปสู่ความยั่งยืน ที่พระราชาผู้ทรงธรรม ได้สร้างศาสตร์ของพระราชามาบอกประชาชนแล้ว แต่รัฐบาลนักการเมืองคุณภาพต่ำๆไม่เคยผลักดันให้เป็นนโยบายแห่งชาติครับพี่น้อง เพราะเขาไม่เชื่อมั่น เขาเชื่อมั่นในเศรษฐกิจตาโต เศรษฐกิจแห่งความโลภ เอาเงินไปเติมเอาเงินไปใส่เอาเงินไปยั่วประชาชนให้ประชาชนหลงรักชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็เมาเหล้าสุดท้ายคือหนทางแห่งการสิ้นชาติครับพี่น้อง ธนาคาร ก็เป็นของต่างชาติ ห้างสรรพสินค้าก็เป็นของต่างชาติ ผลไม้ที่ขายอยู่ในหมู่บ้านและอบต.มีแต่แอปเปิลจีนครับพี่น้อง พี่น้องเคยคิดไหมครับว่า กล้วยน้ำว้าหวีหนึ่ง55 บาทครับขายอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแถวถนนสีลม55 บาทครับกล้วยน้ำว้า ไข่พื้นบ้านไข่ไก่บ้านไม่มีกินแล้วในสังคมนี้ ถามว่าเป็นเพราะอะไร สิ่งหนึ่งก็คือ ผู้นำรัฐบาลผู้นำทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะ ผู้ที่จะผลักดันแก้ปัญหาของประชาชนนั้น ใจบอดและก็สมองบอดครับพี่น้อง คิดไม่ได้ครับพี่น้องครับคนแบบนี้
ข้างล่างชัดเจนนะคะบอกว่าเป็นมนุษย์ที่มีเขานะไม่อยากจะเอ่ยออกมาว่าเป็นมนุษย์ประเภทไหนแล้วแต่จะคิดนะคะ